สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาคว้านลิ้นจี่กันนะคะ คว้านลิ้นจี่โดยไม่ใช้มีด วิธีเลือกลิ้นจี่ ถ้าต้องการความหวาน เลือกลูกสีแดงกำมะหยี่ทั้งลูก แต่ถ้าชอบความอมเปรี้ยวของลิ้นจี่ อมเปรี้ยวอมหวานก็เลือกลูกที่ยังมีสีเหลืองติดอยู่ วิธีคว้านลิ้นจี่โดยไม่ใช้มีด ใครไม่มีมีดคว้านก็ใช้ช้อนแกงในครัวได้เลยนะคะ เป็นช้อนแกงแบบสั้นใช้ปลายช้อน แกะเปลือกตรงหัวก้านของลิ้นจี่ออก ได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใช้ปลายช้อนเนี่ยค่ะ คว้านไปรอบๆเมล็ดเลย ค่อยๆคว้านไปรอบเมล็ดเลย อย่าแรงมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อเขาจะช้ำพอคว้านเสร็จรอบเมล็ดแล้วก็ดันเมล็ดออกมา จากนั้นเราก็แกะเปลือก ไม่ต้องใช้มือแกะเลยนะคะ ใช้ช้อนคว่ำไปช้อน แล้วก็แกะเปลือกออกได้ทันที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เนื้อลิ้นจี่ง่ายๆแบบนี้เลย การใช้ช้อนช่วงที่ดันเม็ดออก ตรงเนื้อของลิ้นจี่อาจจะแตก ลองมาดูวิธีนี้ที่จะทำให้เนื้อของลิ้นจี่แตกน้อยที่สุด ทำแบบเดิมเลยนะคะ คว้านแกะเปลือกตรงหัวก้านลิ้นจี่แล้วก็แกะไม่ต้องหมดนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ใช้ปลายช้อนเซาะไปรอบเม็ด จากนั้นก็เอาปลายมีดเนี่ยค่ะ ดันไปด้านบน ด้านบนของลิ้นจี่เนี่ยค่ะ ดันลงมาเลย เราจะดันเม็ดให้ออกมา ค่อยๆดันออกมานะคะ จะทำให้เนื้อของลิ้นจี่แตกน้อยที่สุด ใครจะใช้ไม้ปลายแหลม ไม้จิ้มลูกชิ้นหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ จิ้มไปที่เม็ดแล้วก็ดันออกมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะได้เนื้อออกมาแล้ว สวยงามดีรอยแตกก็จะน้อยลงด้วยนะคะเสร็จเรียบร้อย ไม่มีมีดคว้าน มีช้อนด้ามเดียวก็ปอกได้ ใครจะไปทำลอยแก้วหรือปอกแช่ไว้ในตู้เย็น ทานเวลาเย็นๆชื่นใจดีนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ